ก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยกันนะครับผมวันนี้นะฮะเราไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนะฮะแต่วันนี้นะครับผมเราเข้ามาอยู่ในเว็บเว็บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทางเกมนะครับผมสำหรับคนที่รอเกมนี้อยู่นะครับผมคือ Honkai:Star Rail นะครับผมจะเปิดให้เล่นแล้วในวันที่ ยี่สิบหก ตอนเวลา สิบโมงนะครับก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเวลานะครับผมแล้วก็เรื่องการวันเปิดนะครับวันนี้เราเลยทำคลิปนะครับผมมาให้ดูกันหน่อยละกันนะครับผมสำหรับ tier list ตัวละครละกันนะครับว่าทางเว็บเนี้ยเขาจัดตัวละครไว้อยู่ tier อะไรบ้างและตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill ทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผมซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนละกันนะครับว่าความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถออกมาความแสดงกันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นของทางเว็บอีกเว็บนี้นะครับที่ผมใช้ในการทำคลิปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเกมผมก็จะดูเว็บนี้นะครับผมเพราะว่าเขาบอกละเอียดนั่นเองนะฮะและวันนี้นะครับเรื่อง tier list ตัวละครนะครับผมต้องขอชี้แจงกันก่อนละกันนะครับตัวละครตอนเกมเปิดจริงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill ตัวไหนอาจจะเปลี่ยนบ้างนะครับผมหรืออาจจะเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมแล้วแต่เกมนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนจะเป็นตัวละครที่จะโดน nerf หรือโดน buff อะไรบ้างละกันนะครับอันนี้ผมก็เลยจะอ้างอิงจากทางเว็บและเป็นหลักละกันนะครับและผมขออนุญาตไม่เจาะลึกมากนะครับแค่ทุกคนมาดู tier list เฉยๆแล้วก็พูด skill คร่าวๆละกันนะครับผมขออนุญาตไม่เจาะลึกมากมายละกันนะครับ ซึ่งทางเว็บนะครับผมเขาก็ได้จำแนกมาทั้งหมด สาม สายเนี่ยผมก็จะเป็นพวกสาย damage นะครับผมแล้วก็ support debuff นะครับรวมถึงตัวละครสาย def นะครับผมสายแทงนะครับผมพวก support ต่างๆนะครับผมโอเค เริ่มที่ฝั่งแรกกันก่อนเลยละกันฝั่งซ้ายสุดนะครับผมตัว S บวกนะครับที่ได้ tier ไปก็คือน้องเซรีนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมเรื่องความสวยความอวยนี่ต้องที่หนึ่งสำหรับผมอยู่แล้วนะครับและทางเกมเปิดปั๊บนะครับเขาก็จะมีตู้ให้สุ่มทันทีเลยนะครับผมผมบอกเลยว่าฟินสุดๆนะครับน้องเซรีนะครับที่ได้ที่หนึ่งไปนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องการที่เขาแจก debuff เพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับ debuff เพิ่มความเร็วดียังไงนะครับทำให้ตัวละครของตัวเรานะครับที่มี buff ความเร็วอยู่นะครับผมจะทำให้ออก turn ได้เร็วขึ้นแล้วก็ออก turn ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะและรวมถึงนะครับผมถ้าตัวละครเซรีนะครับผมฆ่าเป้าหมายตายนะครับผม skill เขาก็จะได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เท่ากับว่าปล่อย skill ได้อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อเป้าหมายตายเลยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับก็จะมีพวก buff damage ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมตัวละครน้องเซรีนะครับผมจะอยู่ระดับห้าดาวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครสายล่าสังหารนะครับทำ damage เป้าเดี่ยวเป็นหลักนะครับผมโอเคเริ่มที่สาย S กันบ้างละกันนะผม tier S นะครับผมก็จะเป็นน้องคารานะครับผมคาร่านั่นแหละน้องตัวละครตัวนี้นะครับสำหรับผมถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกมเปิดจริงๆผมก็อยากได้น้องเขานะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นรอสายโต้ซะมากกว่าก็คือให้เป้าหมายมาตีเราแล้วเราก็โต้กลับไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมรวมถึงถ้าจำไม่ผิดนะครับจะมี debuff นะครับที่จะทำให้เป้าหมายโดน damage ของเราแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม ulti ของน้องเขานะผมจะลด damage ที่ตัวเองได้รับด้วยนะครับและก็จะโต้ทันทีนะครับถ้าเป้าหมายตีเพื่อนเรา หรือว่าตีเราอะไรประมาณนั้นนะครับผมและ skill ulti ของเขาก็จะเป็น skill splash ด้วยนะครับในตอนโต้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าจะปั่นป่วนพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับคาร่านะฮะ ต่อไปครับผมซูชางนะครับผมตัวละครสี่ดาวนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยผมจุดเด่นก็น่าจะเป็นตัวละคร skill ที่มีลดเกรดให้กับเป้าหมายได้นะครับแล้วก็จะตีใส่ตัวละครที่ติดเบรกแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้เนาะก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ skill ถ้าพูดคร่าวๆนะครับผมมันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับและมันก็จะมีพวก damage เสริมด้วยนะครับผม damage เสริมของเขาก็จะต้องพึ่ง ulti ของตัวเองเหมือนกันนะครับก็แต่ดีตรงที่เขาได้ ulti บ่อยเหมือนกันนะครับผมตัวละครซูชางนะต่อไปครับผมอารันนะครับตัวละครเขาไม่มีอะไรเลยครับผมยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะครับผม ตั้นหึงนะครับเมื่อเขาตีติดคีย์ในผมเขาจะสามารถมีเอฟเฟกต์ลด speed ให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมและตีแรงนะครับถ้าเป้าหมายมีลด speed ด้วยซึ่งมันก็ combo กับตัวมันเองได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ตัวละครตั้นหึงนะครับผมจะแรงตาม buff ที่เขามีบนหัวนั่นเองนะครับผมต่อไปฮิเมโกะนะครับผมโอ้โหน่ารักมากๆตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนี้ผมจะเป็นการที่เก็บ stack จากการเบรกของของเป้าหมายนะครับผมถ้าเก็บครบสาม stack นะครับผมเขาก็สามารถปล่อย skill ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นมาจะรู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้จะน่ารำคาญมากๆนะครับถ้าเพื่อนเราทำให้เป้าหมายติดเบรกได้เยอะๆเนี่ยและรวมถึงนะครับผมก็จะมีแจก debuff เผาไหม้ด้วยนะครับผม ต่อไปครับผมเซอร์วอลนะครับผมแจก debuff สายฟ้านะครับผมแล้วก็ตีใส่ตัวละครสายฟ้าแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมและตัวละครตัวนี้จะเล่นง่ายมากๆเพราะว่า ulti รีเร็วมากๆนะครับผมจากที่ผมเคยใช้งานนะฮะแต่เล่นได้แค่แป๊บเดียวโอเคต่อไปหยานชิงนะครับผมตัวละครห้าดาวนะครับผมมี skill buff ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับผมพวกดับ damage อะไรแรงๆให้กับตัวเองพวกเพิ่ม cri damage อะไรพวกนี้เพิ่มให้ตัวเองหมดเลยและรวมถึงนะครับผมจะมี debuff น้ำแข็งให้กับเป้าหมายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นคร่าวๆละกันนะครับผมสำหรับสาย damage ตรงนี้เนาะต่อไปเรามาอยู่ที่ tier S บวกสำหรับสาย support ปั่นป่วนกันบ้างละกันพวก debuff นะครับผม โบรเนียนะครับโอ้โหตัวละครที่ผมอยากให้ทุกคนมีจริงๆนะครับมี skill โยน turn ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมก็ถ้าโยน turn ให้กับใครนะครับผมตัวละครตัวนั้นจะได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมานะครับและลบ debuff ที่เขามีอยู่บนหัวได้ด้วยนะครับผมและ ulti ของเขานะครับผมเพิ่ม critical และ damage ให้เพื่อนๆทั้งทีมได้โอ้โห buff ที่ดีที่สุดในเกมตัวละครต่อไปนะผมทิงหยุนนะฮะมี buff damage และเพิ่มเกรด ulti ได้ด้วยนะครับผม ก็คือง่ายๆเลยนะครับผมตัวละครเขาเนี่ยผมก็แจก buff damage แล้วก็ buff ulti ก็คือการเพิ่มเกรด ulti ให้กับเพื่อนๆเราได้นะครับผมแต่ถ้าจะไม่ผิดเพิ่มแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมเขามี buff เพิ่มความเร็วด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครถิงหยุนนะครับผมต่อไปครับผมเปร่าตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ลดป้องกันเป้าหมายได้นะครับผมแล้วก็ล้าง buff ได้นั่นเองนะครับผมล้าง buff เป้าหมายบนหัวได้ตัวละครที่สำหรับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่โอเคเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เอาไว้ boost damage ให้กับเพื่อนเราได้ตรงที่เขาจะมีลดเกราะให้กับเป้าหมายได้นั่นแหละครับผมคร่าวๆเลยแค่นั้นแหละ และต่อไปครับผมตัวละคร tier A กันบ้างละกันนะครับผมเอสตานะครับผมเอสตาจะเป็นตัวละครที่จะเก่งมากๆนะครับถ้าเจอคนที่แพ้ทางนะครับผมเพราะว่าการที่เขาตีใส่ตัวละครแพ้ทางนะครับผมเขาจะได้รับ stack นะครับผมมาสองหน่วยนะครับซึ่ง stack ตรงนี้นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆได้เว้ยเออเลยผมรู้สึกว่า skill นี้จะเป็น โอ พี มากๆสำหรับแอตตานะครับแต่ต้องประคับประคองเรื่องเกรดให้ดีๆนะครับผมถ้าจะเล่นแอตตานะครับผมก็ต้องมีความเสี่ยงกันนิดนึง และรวมถึง ulti ของเขานะครับก็จะมี buff เพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับผมเวลนะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นระดับห้าดาวนะครับแจก debuff ลดความเร็วได้นะครับและ damage แรงนะครับ ulti ก็ลดความเร็วได้แต่ ulti ที่ลดความเร็วเนี่ยจะไม่นับรวมกับลดความเร็วของ skill เดี่ยวของเขานะครับผมเออ skill มันจะไม่นับรวมกันนะครับเท่ากับว่าลดความเร็วเนี่ยสามารถรวมกันได้โอ้โหบอกเลยว่าน่าจะเป็นเต่าพอสมควรสำหรับทีมเป้าหมายถ้าโดนเวลแบบโหดๆเข้าไปนะครับผมก็น่าจะจุกพอสมควรน่ารำคาญพอสมควรนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูเรื่องสาย support แบบที่แท้จริงกันบ้างซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมให้ตัวละครในนี้เลยนะเว้ยทุกคนใบไปหรูนะครับผมเป็น S บวกเลยก็ว่าได้นะมันก็เก่งนะเว้ยทำไมเขาให้ S วะก็ไปหรูนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ heal ตัวหลักได้หนึ่งตัวนะครับผมแต่จะสุ่ม heal อีกสองทีนะครับก็กับว่า heal ได้สามทีแหละแต่ที่แต่สำหรับผมที่รู้สึกว่าดีที่สุดนะครับน่าจะเป็นการที่สามารถชุบเพื่อนๆได้เว้ยนี่น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับที่สามารถชุบเพื่อนได้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับไปหรูนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สำหรับผมเนี่ยมันก็เก่งที่สุดแล้วนะครับผมน่าจะเป็น S บวกเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าลองลงมาจากโบเนียเนาะต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครเจพาดนะครับเจพาดตัวนี้ผมก็เป็นตัวแทงที่แท้จริงเลยก็ว่าได้นะผมเขามีน้ำแข็งใส่เป้าหมายได้คือเป็น ซี ซี นั่นแหละและรวมถึงแจก buff โล่ก็คือ ulti ของเขานะครับผมซึ่ง buff โล่นี้เนี่ยผมจะแข็งแกร่งมากๆทำให้เป้าหมายตีเราไม่เข้าแหละ buff โล่ก็จะเป็น buff หนึ่งนะครับที่สำหรับผมถือว่าโคตรน่ารำคาญและปั่นป่วนมากๆนะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่สำหรับผมถือว่าควรมีไว้ในครอบครองมากๆนะครับ ต่อไปนะครับผมตัวละครหลักของเรานั่นแหละ <laughs> ได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวซึ่งตัวละครเขาเนี่ยเก่งรอบด้านมากๆเลยนะครับอย่าดูถูกเขานะฮะมี skill break นะครับและเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองได้รวมถึง heal ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับคือเป็นตัวแทงตัวละครหนึ่งที่สำหรับผมนะครับถือว่าน่ารำคาญมากๆอีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเทียบกับแทงที่มีในเกมนี้มันน้อยนะฮะ <laughs> ต่อไปนะครับผมน้องมาร์ชนะครับผมของเรานะครับ ซึ่งน้องมาร์ชนะครับผมก็จะมีแจก buff โล่ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับและก็จะมี skill โต้กลับได้ด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาก็จะมี ซี ซี น้ำแข็งได้ด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แปลกใจนะครับที่เขาอยู่ระดับ A นะครับเพราะว่า skill ที่เขาโต้กลับไปเนี่ยจะไม่สามารถติด ซี ซี ได้นะครับผมทำให้สำหรับผมนะครับถือว่ามาร์ชยังไม่เท่าไหร่ละกันนะครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ถ้าจะเล่นจริงๆผมว่าเล่นเจผาดดีกว่าปะเพราะว่ามันได้ buff โล่ทั้งทีมนะฮะโอเคผมต่อไปผมนาตาชานะครับก็เป็นตัวละครที่มีแต่ heal ครับ heal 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 อย่างเดียวครับไม่มีอะไรแล้ว <laughs> แค่นั้นเลยละกันนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละเสียงผมอาจจะแปลกๆไปต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมตอนนี้ไม่สบายด้วยนะครับผมแต่อยากทำคลิปมากๆเพราะมันนั่งเปื่อยๆแล้วไม่มีอะไรทำนะฮะก็ขออนุญาตละกันนะครับผมมาทำคลิป tier นี้ละกันถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมนี่ขนาดมาพูด skill คร่าวๆนะครับผมจุดเด่นตัวละครคร่าวๆนะครับแม่งยังใช้เวลานะขนาดนี้ถ้าผมพูดละเอียดนี่ผมบอกเลยว่าครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแน่นอนนะครับผมโอเคและเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้าถ้าถ้าเกมเปิดมาแล้วก็ขอเพื่อนๆไม่เกลือนะครับผมและเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.